โรงเรียน Potinimitwittayakom เดิมมีการจัดการนิเทศภายในในรูปแบบกำหนดตาราง มีการนิเทศโดยคณะผู้บริหารและหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาคเรียนละ 1 ครั้ง รวมปีการศึกษาละ 2 ครั้ง ซึ่งการนิเทศในรูปแบบกำหนดตารางนั้น เป็นการนิเทศที่ผู้รับการนิเทศสามารถกำหนดวัน เวลา รายวิชา รวมถึงรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ ทำให้เราไม่สามารถทราบถึงสภาพการเรียนการสอนจริงในห้องเรียน
จากปัญหาดังกล่าวข้างต้น ทางโรงเรียน Potinimitwittayakom จึงได้พยายามหาแนวทางการแก้ไข โดยนำปัญหาเหล่านั้นเข้าปรึกษาในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาการสอนของครูผ่านกระบวนการนิเทศ ซึ่งมีมติให้ดำเนินการนิเทศในรูปแบบ Open Class ด้วยวงล้อแห่งการพัฒนา PDSA ขึ้น ทั้งนี้การนิเทศในรูปแบบ Open Class ของโรงเรียน Potinimitwittayakom นั้น ได้มีการแบ่งการนิเทศออกเป็น 3 กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มที่ 1 Schedule การนิเทศแบบกำหนดตาราง กลุ่มที่ 2 Random การนิเทศแบบสุ่ม กลุ่มที่ 3 Line หรือการนิเทศแบบ Line ในส่วนของกระบวนการการพัฒนานวัตกรรมการนิเทศ ในรูปแบบ Open Class ด้วยวงล้อแห่งการพัฒนา PDSA เริ่มจาก ขั้นที่ 1 Plan หรือการวางแผน
ในขั้นแรกของการวางแผน เราจะต้องทำการสำรวจและจัดลำดับความสำคัญของปัญหา จากการนิเทศภายในในปีการศึกษาที่ผ่านมา เกิดเป็นคำถามที่เป็นหัวข้อในการพัฒนานวัตกรรมการนิเทศ นั่นก็คือ ทำอย่างไรจะทำให้เราได้เห็นสภาพห้องเรียนที่แท้จริง ทำอย่างไรจะทำให้ครูมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในทุกๆกิจกรรมที่สามารถดำเนินการได้ แล้วก็ทำอย่างไรเราจะได้ห้องเรียนที่มีคุณภาพ จากนั้นก็เข้าสู่การรวบรวมข้อมูล ด้วยการศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการนิเทศ รูปแบบการนิเทศ รวมถึงกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อหาข้อมูลที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ในส่วนของขั้นตอนที่ 3 ของการวางแผน นั่นก็คือการออกแบบการนิเทศ โรงเรียนของเราได้สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ขึ้น โดยได้นำปัญหาที่ผ่านการวิเคราะห์มาแล้ว มาร่วมกันออกแบบการนิเทศ โดยคณะครูและคณะผู้บริหาร เห็นควรให้ใช้นวัตกรรมการนิเทศ รูปแบบ Open Class ในปีการศึกษา 2564 โดยดำเนินการดังนี้ 1. จัดทำคำสั่งนิเทศ 2. กำหนดกรอบระยะเวลาในการดำเนินการนิเทศ 3. เขียนกิจกรรมการนิเทศและจัดทำคู่มือการนิเทศ 4. จัดการประชุมสร้างความเข้าใจในขั้นตอน กระบวนการนิเทศ และเผยแพร่คู่มือการนิเทศ
ในส่วนของการนิเทศในรูปแบบ Open Class ทางโรงเรียนได้มีการดำเนินการดังนี้ 1. การนิเทศแบบกำหนดตาราง มีการจัดทำแบบฟอร์ม ตารางการนิเทศ เพื่อส่งให้แก่ครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ กำหนดวัน เวลา และรายวิชาที่จะเข้ารับการนิเทศ 2. การนิเทศแบบสุ่ม มีการดำเนินการรวบรวมตารางสอนของครู เพื่อส่งให้ผู้นิเทศ เพื่อเข้านิเทศโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ทั้งนี้ผู้นิเทศคือ คณะผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ และศึกษานิเทศ 3. การนิเทศแบบไลน์จัดตั้งกลุ่มไลน์โดยคละรายชื่อครูต่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ กลุ่มละ 7-8 คน
ขั้นที่ 2 ดู หรือการลงมือปฏิบัติ ในขั้นตอนนี้เริ่มจาก
1. จัดอบรมการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 2. สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพด้วย Lesson Study 3. ดำเนินการนิเทศในรูปแบบ Open Class
ในกลุ่มของการนิเทศแบบกำหนดตาราง Schedule จะดำเนินการนิเทศโดยคณะผู้บริหาร และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ เข้านิเทศตามความถนัดในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามกำหนดการที่ผู้เข้ารับการนิเทศให้ไว้ การนิเทศแบบสุ่ม Random ผู้นิเทศจะเข้านิเทศชั้นเรียนแบบสุ่มโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า การนิเทศแบบออนไลน์ โดยสมาชิกทุกคนมีฐานเป็นผู้นิเทศ และสมาชิกในกลุ่มไลน์ทุกคนต้องส่งคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนในกลุ่ม เพื่อให้สมาชิกได้นิเทศและสะท้อนคิด
ขั้นที่ 3 Study หรือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หลังจากดำเนินการนิเทศแล้ว ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศจะเข้าสู่ขั้นตอนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยแต่ละกลุ่มจะดำเนินการดังต่อไปนี้
การนิเทศแบบกำหนดตาราง และการนิเทศแบบสุ่ม ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ จะอภิปรายสะท้อนคิดร่วมกันหลังการจัดการเรียนการสอน การนิเทศแบบไลน์สมาชิกในกลุ่มไลน์ร่วมกันทำกิจกรรมสะท้อนคิดผ่าน Google Form เพื่อเสนอแนะแนวทางหรือวิธีการจัดการเรียนการสอน
หลังจากมีการสะท้อนคิดแล้ว งานนิเทศจะดำเนินการรวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกการนิเทศ จากนั้นจัดกิจกรรมวิพากษ์แผนการจัดการเรียนรู้ และปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อใช้ในปีการศึกษาถัดไป รวมถึงนำข้อมูลที่ได้จากการนิเทศทั้ง 3 รูปแบบ มาวิเคราะห์ว่ารูปแบบการนิเทศแบบ Open Class ที่เราออกแบบไว้ เป็นไปตามผลลัพธ์ หรือวัตถุประสงค์ที่เราคาดหวังไว้หรือไม่ ซึ่งจากผลการนิเทศในรูปแบบ Open Class ที่ผ่านมาพบว่า ครู100%มีการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning และครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning แบบคุณภาพในระดับดีขึ้นไปร้อยละ
92.86 รวมถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำให้เราได้เห็นสภาพที่แท้จริงของห้องเรียน ขั้นที่ 4 Act หรือการสรุปผล โดยดำเนินการดังนี้
สรุปผลการจัดการนิเทศแบบ Open Class นำเทคนิคและวิธีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้หลังการวิพากษ์แผน ไปปรับใช้ในการนิเทศตามรูปแบบ Open Class ทั้ง 3 รูปแบบสำหรับการนิเทศในครั้งถัดไป
ผลที่ได้รับจากการพัฒนานวัตกรรม หรือ Outcome
1. Active Learning Lesson Plan Quality แผนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการ Active Learning สามารถกำหนดเนื้อหาสาระและเป้าหมายที่จะนำมาใช้สอน ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดในหลักสูตร และสอดคล้องเหมาะสมกับผู้เรียน นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบคุณภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ผ่านผู้เชี่ยวชาญ และมีการนำไปทดลองใช้ รวมทั้งนำผลที่ได้จากการทดลองใช้มาปรับปรุง เพื่อให้ได้แผนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและทันสมัย 2. Learning Quality การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างคณะผู้บริหาร ศึกษานิเทศ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ และคณะครู จากการจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ด้วย Lesson Study สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แนวคิด วิธีการจัดการเรียนการสอน รูปแบบที่แตกต่าง แปลกใหม่ และน่าสนใจระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำวิธีการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับรายวิชาของตนเองได้ 3. Classroom Quality ห้องเรียนที่มีคุณภาพ เกิดห้องเรียนที่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อคุณภาพของนักเรียน ครูผู้สอนมีแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่แปลกใหม่ น่าสนใจ และให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้
ในส่วนของผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา 1 คือ โรงเรียน Potinimitwittayakom มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Passive Learning เป็น Active Learning โดยคิดเป็นร้อยละ 92.85 ของครูทั้งหมด 2. โรงเรียน Potinimitwittayakom มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เพิ่มสูงขึ้น โดยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพิ่มขึ้น 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คือ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเพิ่มขึ้น 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ คือ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 3. โรงเรียน Potinimitwittayakom มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 100 ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ผลที่เกิดขึ้นกับครู 1. ครูมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning แบบคุณภาพในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 86 2. ครูร้อยละร้อยมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning 3. ความพึงพอใจของครูต่อนวัตกรรมโดยรวมอยู่ที่ 4.21 อยู่ในเกณฑ์ประสิทธิภาพดี ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน 1. ผู้เรียนร้อยละ 81.56 ของนักเรียนทั้งหมด มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ โดยในปีการศึกษา 2564 นักเรียนมีผลการเรียนติดค้างไม่ผ่านเกณฑ์ลดลง ซึ่งปีการศึกษา 2563 นักเรียนมีผลการเรียนติดค้างจำนวน 577 คน คิดเป็นร้อยละ 56.29 และในปีการศึกษา 2564 นักเรียนมีผลการเรียนติดค้างจำนวน 184 คน คิดเป็นร้อยละ 18.44 ซึ่งลดลงถึงร้อยละ 37.85 2. นักเรียนโรงเรียน Potinimitwittayakom มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนของครู ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โดยรวมมีค่าเฉลี่ย 4.34 ถือว่าประสิทธิภาพอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ซึ่งค่าเฉลี่ยสูงที่สุดอยู่ในเรื่องครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้สนุกและน่าสนใจ ค่าเฉลี่ยต่ำสุดในเรื่องครูประยุกต์สาระที่สอนเข้ากับเหตุการณ์ปัจจุบันสภาพแวดล้อม
และนี่คือความสำเร็จของการใช้นวัตกรรมการนิเทศการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Open Class ด้วยวงล้อแห่งการพัฒนา PDSA